สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยมาหนึ่งสองสามอยู่แล้วคุณแม่ก็ได้จ้าความหมุนปังหมุนน้องแต่มือเนี่ย
สวัสดีค่ะ ออกจากบ้าน วันนี้เราจะไปที่อะไรลูก
ศาลาอยุธยาจ้ะ
ศาลาอยุธยาร้านกาแฟพี่น้องเห็นเขาเป็นเพิ่นไปอยากไป มากันสามคน คุณ
มีลูกสาวคนเล็กด้วยค่ะ
อันนี้อันเจ้าของร้าน เจ้าของร้านยำ แซ่บค่ะ ส่งสิแซ่บจ้ะ พี่น้อง สั่งทุกยำพี่น้อง ร้านระยำตำแซ่บสั่งมาเด้อพี่น้องเอ้ย
อีก 800 เมตรใช้ทางออกถนนหมายเลข 347 เข้าสู่อยุธยา
ร้านอีระยำตำแซ่บ
อยุธยา
เพิ่นเปลี่ยนชื่อร้าน ขายร้านกับว่าท่านพี่น้องเบิดตั้งแต่9 โมงพุ่น คนจองเพิ่นหลายๆ คนมีฝีมือจังสิล่ะ อันนี้สิพาลูกไปกินนั่นคุณแม่ได้อยากมาว่าแม่นลูกอยากมาเด้ ลูกสิกลับบ้านแม่แอลมา
ใช้ทางออกถนนหมายเลข 347
อาลังคนมาบ่ล้างคกล้างสากเอาไว้หันละสนอกเราจะกลับมาล้างแป้งมา ได้บ่ได้
อีก 200 เมตรใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดถนนหมายเลข
ผู้ใดอยู่บ้านก็ระวังโควิดเด้อ
347ไปอยุธยา
ถนนคือเป็นจังซี่หรอ
นี่แหละค่ะ
อยุธยา
นี่แหละ
ค่อยๆลืมไหมลาวอ่ะร้านของแม่มาวะเมื่อรุ่น เดี๋ยวไปฮอนร้านคุณแป้งสิไทยเบิ่งเด้อร้านงามๆ แวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือพี่น้อง งานละคน แซ่บบ่เบียอร่อยไหมครับ
ฮัลโหลแม่ ซื้อโรตีกรอบไปให้แล้วนะ อยู่อยุธยา เดี๋ยวส่งไปให้
แวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันจ้ะพี่น้อง อยุธยา
โรตีกรอบไงที่แม่ชอบอ่ะ ไม่ใช่อันโรตีกรอบนะ <coughs> ที่แม่ชอบอยู่ที่เดิมนึกออกไหม
อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาพี่น้อง
เออ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอาไปแจกคนด้วย
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะคะ
จะได้เผื่อ หกห่อ
มาถึงแล้วนะคะ คุณแป้งได้ลูกๆมาถึงแล้ว คุณบีทานอะไรลูก น้ำ อร่อยไหมคะ
Mango sorbet
คุณแป๊ก
Mango sorbet อันนี้เป็นแบบ <coughs> coconut
มาหอนละมาถึงแล้วค่ะสวยงาม สวยงามพี่น้องเดี๋ยวให้คุณแป้งไปบ้าง เห็นบาวิวข้างนอก โอ้ ต้องจองจริงๆคุณแป้งไม่ได้จองนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่อยุธยา province นะคะ ตอนนี้เราอยู่ริมแม่น้ำ <coughs> ฮวงโหนะอยู่ที่ประเทศ ซึ่งอาหารก็หลากหลายรส ซึ่งอาหารหลากหลายรสพวกนี้ก็จะแบบ อาหารนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นแบบ mango coconut and papaya <coughs> แล้วก็จะมีแบบ hotel ให้เราเห็นซึ่งอร่อยมากและหลากหลายด้วย ซึ่งก็อยากให้ everybody มาลองดูค่ะเพราะ
พูดเสียงดังๆหน่อยค่ะ
ว่าแบบ ของแต่ละอย่างแบบ expensive ก็ <coughs> ฝั่งตรงข้าม opposite ก็จะเป็น temple temple ก็แบบ beauty beauty มากๆเลยนะฮะ
บรรยากาศในร้านนะคะ ขออนุญาตปิดแมสนะคะ นี่ เป็นอะไรคะพี่แต๊ก ข้างล่างเป็นน้ำ
อะไรคะ ข้างล่างเป็นแม่น้ำฮวงโหค่ะ
เดี๋ยว แม่น้ำหองหู
ซึ่งไหลมาจากทางจีนตอนเหนือค่ะไหลลงทางจีนตอนใต้ค่ะ
โอ้ งามสวยงามมากอุ้ยตาย สวยงามมาก
คุณแม่เร็วๆมาถ่ายรูปเร็วๆเขาจะมาแล้ว
ไม่มันมีไฟส่องเดี๋ยวไปล้างมือก่อนเดี๋ยวไปล้างมือแล้วให้ดูไปล้างมือก่อน
บรรยากาศ ร้าน อันนี้คือบรรยากาศร้านกาแฟนะคะ ไม่ใช่ในวัดนะ ดูกระเทยเขาทำอะไรกัน พี่น้องกระเทยเฮ็ดหยังกันพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศร้านกาแฟ นะคะ บรรยากาศร้านกาแฟที่พี่น้อง ไม่ใช่บรรยากาศวัดนะคะ เป็นบรรยากาศของร้านกาแฟ แตกร้านอะไรนะลูก
ศาลาอยุธยาค่ะ
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟชื่อศาลาอยุธยาค่ะ
สารา
วันนี้พาคุณแม่มา go to the temple นะคะวันนี้เราเจอแม่น้ำฮวงโหซึ่งไหลมาจากทางตอนจีนเหนือสู่ ไปลงทางตอนจีนใต้ค่ะบางทีมีเกาะกลางน้ำเขาเรียกว่าเป็น
โอเค
island ค่ะ ก็มี fish เยอะแยะมี fishing คนตกปลาด้วยค่ะ
ห่วง
วันนี้เรามากินแบบ noodle ค่ะ noodle ที่แปลว่าก๋วยเตี๋ยวค่ะ
โอเค
ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
แซ่บหลาย
อร่อยมากๆค่ะเต็ม10ให้ 2.5 ค่ะ
แฟนะคะ
โอเค
เข้าไปจะเป็นโรงแรมเป็นร้านกาแฟ
เราต้องแบบ go to go home ได้ละค่ะ เพราะว่า คุณแม่สิว่าราคาอย่างกระดกระดอกคะ
ไปเราไปรถกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ everybody.
สวัสดีค่ะ วันนี้สิ้นสุดแค่นี้นะคะ
The end is my tip on day.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คุณแป้งที
กดไลค์ กดแชร์ subscribe ที่ช่องคุณแป้ง PCT Channel นี่ค่ะ
โอเค
อย่านะคะอย่านะคะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บาย บาย
I have these lucid dreams where I can't move a thing.
'Cause I'm lost in the way you.